ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ มาช้าก็มา แต่นี่พี่มา
ช้า
ค่ะ <laughs> แต่เรามาถึงแล้ว
มาช้าแต่ก็มา
เนี่ยง่วงมากเลยยังไม่ได้นอนเลย
เหรอจากตรงนี้ไปเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณอีก20 กิโลก็น่าจะถึงแล้ว อ๋อโอเค วอแวร์สายคุย เจอสายพยัคฆ์ค่ะ เป็นไงบ้างคะเดินทางของเราในวันนี้สนุกไหมคะ อ๋อพยักหน้าพยักหน้าเออเออโอเคโอเครู้เรื่อง
โค้งหนึ่งพยักหน้า3ทีอ่ะ
ยังไง
เป็นอย่างต่ำ
ยังไงคะ
ขาล็อก
จริงๆอยากเชิญชวนให้มากันต้องบอกก่อนว่าทางที่เรามากันเมื่อคืนนี้
อืม ดีมาก ใช
และอย่างที่
ดีมา
่
สำคัญที่คนเขาบอกว่านะ
กใช่
1,219 โค้งเนี่ย
ใช่เราพิชิตมาแล้วพิชิตมาแบบชิวๆ
ก็ถือว่า
ใช่ชิวๆมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมหลับลึกเลยอ่ะผมแบบ
เมา
ถึงขั้นเราอย่างเงี้ย
สวยมากเลยครับตอนนี้โอ้โหความรู้สึกแบบว่าไม่เคยเป็นมาก่อนเลยอ่ะ
ไม่คือช่วยดูหน้าด้วย
เวลาเจอแบบ
คือหน้าแบบกำลังอึ้งกับธรรมชาติอ่ะสุดยอดมาก
คือธรรมชาติมันเป็นงานศิลปะที่แบบว่า ถูกออกแบบมาจากธรรมชาติประติมากรรมแล้วก็
เอาขาลุงตกสายลุก นี่ไงข้างหน้าคือน้ำตกสายลุกใช่ป่ะ
จิตรกรรมคือมันรวมอยู่
แต่ว่ามันไม่เห็นแล้วลุง
สถาปัตยกรรมรวมอยู่ในสิ่งเดียวกันเลยอ่ะ มีทุกอย่าง
ตอนนี้พูดถึงเรื่องของทีลอซูเนี่ยการเดินทางไม่ได้ลำบากแบบเมื่อก่อนแล้ว
ไม่ได้ลำบาก
อืม ใช่
แนะนำช่วงที่ควรจะมาเลยเนี่ยนะต้องบอกแบบนี้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นปลายฝนต้นหนาวจะเป็นต้นฤดูฝนแบบอย่างที่เรามาก็ได้เพราะว่าช่วงฤดูฝนน้ำมันจะเยอะแล้วก็ทางเข้าเนี่ยมันอาจมีลำบากบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าช่วง
เออ อืม
ฝนนิดหน่อยหรือก่อนฝนเนี่ยน้ำจะไม่ได้เยอะมาก
อืม
ถูกต้อง
อืม
การเดินทางก็จะเป็นแบบเราเนี่ยทุกอย่างก็จะเขียวสวยสนุกสนานมาได้เลยที่นี่เขาก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกัน
อืม ใช
ใช่แต่ก็ลำบากบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรถือว่าเป็นความสนุกระหว่างทางเนาะเป็น
่
อ้าวแต่ถามว่าคุ้มไหมล่ะว่ากับการ
เรื่องราว
เออ ใช
มาแล้วถ้าเรา
่
อ่ะคุ้มสิครับผม
ได้ไปเห็น ถ้าไม่คุ้มเราจะมากันไหม
อ่ะถูกต้อง
อ่ะใช่
อ่ะถูกต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจากตรงนี้ไปเนี่ยเราจะไปกันที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นกลางป่ากัน
<laughs>
เซเว่นอีเลฟเว่นป่า
เออ
ถูกต้อง
ดูดิว่าเขามีอะไรบ้าง
มีอะไรนะ มีทุกอย่าง
ยกเว้น
ยกเว้นสิ่งที่เราต้องการ
ยกเว้น
สิ่งที่เราต้องการถูกต้อง
<laughs> บ่อน้ำพุร้อนค่ะ
ไปบ่อน้ำร้อน
เมื่อกี้น้องตะโกนบอกให้พ่อเปิดแก๊ส เมื่อกี้ก็ให้พ่อปิดวาล์วน้ำละพ่อเปิด
เขาเปิดสวิตช์ที่เดียวกัน
สวิตช์ที่เดียวกัน อ๋อเปิดจากที่เดียวกัน
เปิดจากที่เดียวกัน
บ่อน้ำร้อนนะครับเป็นธารน้ำร้อนธรรมชาตินะครับที่ไหลมาบรรจบ กับแม่น้ำแม่กลองนะครับ และก็จะเป็นจุดแวะพักที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ จัดหนักกันเลยครับทีเดียวครับ น้ำบงน้ำพุไม่สนใจกันแล้วครับ นะ แดกกันอย่างเดียวเลยครับ
ครับนะคะ
เออ ชุดมึงไม่แล่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปหาซื้อไข่ไว้กินตอนล่องเรือดีกว่า เดี๋ยวเผื่อหิวกลางทาง
สวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะกินควายหรือกินไข่
กินไข่สิครับ
เอาทั้งควายทั้งไข่ไหม
เอาไข่อย่างเดียวสิครับ
เนี่ยแถมให้เลยทั้งควายทั้งไข่
เอาไข่อย่างเดียวก็พอสิครับ อธิบายเท่าไหร่ครับเนี่ย
เท่าที่เห็น
เดี๋ยวผมขอชิมได้ไหม ได้ชิมได้อันนี้อะไรนะ
ให้ชิมทั้งควายและไข่
กล้วย
ควาย
กล้วย
ควาย
กล้วย
มอสพี่กลัว เดี๋ยวมอสก็ลื่นอ่ะ มันจะพากันลื่นทั้งคู่นะเว้ย
ไปดูหนังเศร้าหนังโป๊ไงอี
ยังไงคะ
ลองทั้งเรื่อง
พวกลองจากเรื่อง
ดีกว่าเดี๋ยวพี่เป็นไข้
เอาเดี๋ยวพี่เป็นใครทำไมคะ
ไข้เธอไม่ได้
ฮะ
ไข้เธอไม่ได้
ให้เธอไม่ได้
ใครเธอไม่ได้
ขาดเธอไม่ได้
นี่นับไปนับมาตั้งแต่พายมาจนถึงตรงนี้เนี่ย
กี่มุกแล้ววะ
หยอดมุกสักกูแทบทองเลยเนี่ย
ถึงสักทีนะครับ ถึงฝั่งสักทีเมื่อกี้ล่องเรือมาทั้งหมด3 ชั่วโมง
บอก
เห็นจะได้
เป็นการล่องเรือที่แบบว่าทั้งสนุกทั้งฟินทั้งฮา
ทั้งหลับ
ทั้งหลับ
ทั้งหลับนะครับ
แบตหมดแบตหมดเดี๋ยวตรงนี้เนาะเราก็มาที่สุดตรงทางเรือแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่รถต่อนะเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปกันเลย
จากตรงนี้นะครับเราก็จะนั่งรถต่อไปอย่างที่น้ำตกทีลอซูซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญเพราะเนื่องจากว่าการเดินทางของเราเนี่ยนะครับจะต้องนั่งรถคันนี้ไประยะทางเนี่ยประมาณเกือบ20 โลกว่าๆแต่ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับทางเราสังเกตดู บอกเลยว่า
โหดมาก
มันมาก ไปลุย จริงๆแล้วทางก็โอเคอยู่นะเธอมันก็ไม่เท่าไหร่นะ
ยังไงอะ ก็ว่าอยู่
เอาได้หมดนะสดชื่นโอ้ยหมาแตกหมดแล้วค่ะคุณ ตอนนี้เราก็ถึงด่านตรวจค้นที่จะเข้าไปในน้ำตกทีลอซูไป
หยุดค้นตัวหน่อยครับ
ทันอยู่ค่ะทันอยู่แต่เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรไหมคุณ
อะไรเหรอ
เหมือนเสียงน้ำตกเลยอะ
ไก่ออกมาแล้วสิเนี่ย
ว้ายเร็ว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 
เฮ้ยไปกันเลย
We got it! โอ้
เราค้นพบสัจธรรมว่ะ เราเดินมามันมืดตลอดเลยเนาะ
คือแบบ
แต่ปลายทางนี่แม่งสวรรค์มากเลยอะ
เฮ้ยแบบ หายเหนื่อยอะ
ใช่
คุณผู้ชม อยู่ตรงหน้า ดูมันเลย
สุดยอด โอ้ สวยมากเลย กำลังชื่นชมความงามของธรรมชาติอยู่ครับ
สบายมากเลยอ่ะ สบายอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
มันลึกปะ
ไม่เลย
ไม่หนาวเหรอ
เป็นไงบ้างวอแวร์
ตอนแรกกลัวมากที่คุยกันตลอดอ่ะเพราะเราไม่ชินกับการเดินป่าเราไม่ชินกับการต้องทำอะไรที่ adventure ไง
แต่ถามว่าวันนี้รู้สึกยังไง
เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกและทุกอย่างมันเรียบง่ายไปหมดเลยอ่ะแบบ ถึงแม้ว่ามันจะเดินทางแบบอันแสนนานนะแต่ไม่ว่าจะเป็นทางที่มา มันง่ายไปหมดเลยทุกอย่างมันง่ายไปหมดแล้วการเดินเข้ามาทีลอซูมันก็ง่ายอ่ะแล้วแบบมันสวยมากอ่ะคือแม่งโคตรสวย
อ่า
พอดีมีคนทิ้งขวดน้ำกับยาดมไว้นะ ปกติก็ต้องนำกลับด้วย เขาลืมแน่เลยผมต้องเอากลับเองนะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ